ที่แบบว่ามีภาวะที่กินน้ำเท่าไหร่ก็ยังปากแห้ง กินน้ำเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกว่าคอแห้งอ่ะ น้ำไม่พอ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้ามีภาวะอย่างนี้อย่างแรกเลยก็คือว่าลดปริมาณการบริโภคกาแฟ Barbara O’ Nail แนะนำเลยว่าเรากินกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ย กาแฟเนี่ยมันจะไปดึงน้ำในร่างกายของเราออกมาเยอะมากค่ะ บางคนเนี่ยไม่ยอมกินน้ำแต่กินกาแฟวันละ สามสี่ แก้ว ร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรงมันจะแห้งไปหมด จะสังเกตว่าผิวพรรณเราไม่สดชื่นเลย ถ้าเรากินกาแฟเยอะแต่เราไม่กินน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยบาบาร่าบอกว่าเวลาที่เราดื่มน้ำเยอะแต่ร่างกายยังขาดน้ำเนี่ย นอกจากการที่เราบริโภคกาแฟเยอะแล้วเนี่ยจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือร่างกายไม่สามารถเอาน้ำเข้าเซลล์ได้ เวลาที่น้ำมันเข้าเซลล์ได้มันจะต้องมีแร่ธาตุต่างๆ mineral ต่างๆ ช่วยดูดซึมน้ำเหล่านั้นเข้าเซลล์ และ Celtic salt หรือว่าพวกเกลือชมพูเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวหนึ่งที่ช่วยนั้นเขาบอกว่าให้เราหยิบแบบนิดเดียวค่ะ เท่าเมล็ดงา สองสาม เมล็ดใส่ไปในแก้วของเรา คนๆๆแล้วก็ดื่ม ถ้าคนที่ไม่ได้มีความดันสูงปี๊ดหรือแบบคนที่ความดันปกติอะกินแบบนี้ได้เลย แล้วพี่เอ๋ก็ทดลองทำพี่เอ๋ว่าเฮ้ยมันดีนะ มันช่วยให้แบบเรากินน้ำปุ๊บแล้วมันไม่ปล่อยออกทางปัสสาวะเลย ช่วยได้เยอะเลยค่ะ พี่เอ๋ปากแห้งน้อยลงมากหลังจากใช้เทคนิคอันนี้